ครับ สวัสดีครับ นี่ครับมาดูใกล้ๆครับ อ่า อันนี้เป็น มันพืชชนิดนะครับเหมาะในการทำเป็นซุ้ม มองมาจะสวย วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายนครับ อันนี้ อ่ากลิ่นหอมครับ หอมแบบไทยๆ หอมเย็นชื่นใจครับ ไม้ไทยกับพวกชมนาท อ่า ปีบอะไรนะกลิ่นสไตล์เดียวกัน หอมแบบเย็นๆนะเป็นไม้เย็นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า นี่ครับ นี่ <laughs> สไตล์ไทยก็เรียกว่าเล็บมือนาง เล็บผู้หญิงเนาะ เล็บคนงามมันก็จะแบบ งามงอนมันเล็บผู้หญิงนะครับ นี่เราอยู่บ้านบิงนะครับ อยู่บ้านบิง ตำบลบิง อำเภอโนนสูงโคราชนั่นเอง วันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถ้าใครสนใจก็จะปลูก อ่า แต่ ทำไม้เป็นคานแล้วก็ปลูกขึ้นไป มัน มัน มันทนอยู่ครับ นะครับ เราก็สามารถมากแล้วก็ตัดแต่งให้ก็แตกใหม่นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าซุ้มเรือนต้นไม้ ภาษาไทยก็เรียกซุ้มเรือนต้นไม้นะครับ เหมาะในการที่ อ่า พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ แต่มองมาสวยกลิ่นหอม กลางคืนก็หอมนะครับ รู้จักเล็บมือนางบ้านเองอยู่ตำบลบิงนะครับ อำเภอโนนสูงโคราช ปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ